สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ทุกคนคงเคยมีความคิดตอนเด็กใช่ไหมว่าอยากจะแบบลองขุดทะลุโลกดูจังเลย อยากจะขุดทะลุออกไปอเมริกามันจะเป็นยังไง หรืออยากจะขุดไปที่ใจกลางโลก ตรงใจกลางของโลกเลยมันเป็นยังไงกันแน่ ขุดจนทะลุอีกฝั่งไปเลย แต่จนถึงทุกวันนี้ยังไม่เคยมีใครเคยขุดไปถึงใจกลางโลกเลยด้วยซ้ำถึงนักวิทยาศาสตร์จะคอยบอกเราว่าตรงใจกลางโลกมันมีอะไรบ้าง มันเป็นที่ที่ร้อนมากๆ หรืออะไรก็ตาม แต่ทั้งหมดมันก็คือการคาดเดาจากข้อมูลที่เรามีมา ยังไม่มีใครขุดไปถึงใจกลางโลกจริงๆ แล้วกลับออกมาบอกว่าเออมันเป็นอย่างนั้นนะ มันเป็นลาวานะอะไรยังไม่มีใครเคยเห็นด้วยตาแล้วมาบอกเราได้เลย วันนี้เราเลยอยากมาพูดถึงหลุมที่ลึกที่สุดที่มนุษย์เคยขุดมา Kola Superdeep Borehole ที่ประเทศรัสเซีย แล้วพวกเขาขุดทำไม ขุดไปได้ลึกขนาดไหน เรามาดูกันดีกว่าครับ ในช่วงปี 70 ที่โซเวียตกับอเมริกายังมีสงครามเย็นกันอยู่ ตามที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้ว พวกเขาคอยแข่งขันกันตลอด แข่งขันกันไปซะทุกด้านเลย ทั้งเรื่องการบินไปนอกโลก การบินไปอวกาศไปถึงดวงจันทร์ ใครจะถึงก่อนกัน ใครมีทหารเยอะกว่ากัน ใครมีเทคโนโลยีด้านสงครามล้ำกว่ากันแน่ แข่งกันไปหมดยอมกันยากมากๆ แต่มันมีการแข่งอันหนึ่งที่คนไม่ค่อยรู้กัน ก็คือการแข่งกันไปใจกลางของโลกนั่นเอง ตรงกันข้ามกับการแข่งขึ้นไปดวงจันทร์เลยใช่ไหม ในปี 1961 ทางอเมริกาได้พยายามขุดไปที่ใจกลางของโลก พวกเขาขุดที่เกาะแห่งหนึ่งที่เม็กซิโก ผ่านไปได้ 5 ปี ในที่สุดอเมริกาก็ยอมแพ้บอกโอ๊ยไม่ไหวว่าขุดไปใจกลางโลกมันยากเกิน งบบานปลายเกินด้วย พวกเขาก็เลยล้มเลิกกันไป แต่ถึงในที่สุดพวกเขาจะขุดไม่สำเร็จหรือว่ายอมแพ้ไปก่อน พวกเขาก็ได้ข้อมูลกลับมาเยอะมากจากการพยายามนี้ ทั้งวิธีการขุด สิ่งที่เขาได้ค้นพบปัญหาที่ได้เจอ โซเวียตก็เลยบอกว่าอ่ะเสร็จกูละ <laughs> มีข้อมูลเต็มหมดเลย พวกเขาก็เลยเอาข้อมูลนั้นนะไปต่อยอดต่อ พยายามขุดให้ได้ลึกกว่าอเมริกา ลึกกว่าอเมริกาไม่พอ พยายามขุดให้ได้ลึกที่สุดในโลก ในปี 1965 โซเวียตเลยเริ่มโปรเจกต์ขุดไปถึงใจกลางโลกให้ได้ โดยที่เขาตั้งเป้าหมายอันแรกไปก่อนที่ 15 กิโลเมตร เพราะยังไม่มีใครเคยขุดได้ถึง 15 กิโลเมตรด้วยซ้ำ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เดี๋ยวใจกลางโลกค่อยมาต่อจากนั้นอีกทีหนึ่ง แต่พอขุดไปขุดมาเวลาผ่านไปถึง 9 ปี เขาขุดไปได้แค่ 9.5 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ซึ่งมันอาจจะดูแบบโอ้โห ทำไมขุดไป 9 ปีได้แค่นั้น แต่ว่า 9.5 กิโลเมตรก็ทำให้พวกเขาเป็นประเทศที่ขุดไปได้ลึกเป็นอันดับหนึ่งของโลกแล้ว แต่เขาก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับ เพราะเขายังอยากไปถึงไอ้ 15 กิโลเมตรเป้าหมายนั้นให้ได้ ในปี 1983 พวกเขาเลยขุดไปได้ถึง 12 กิโลเมตร มันเริ่มขุดยากขึ้นแล้วใช่ไหม เห็นไหม ตอนแรกมัน 9 ปี มันขุดไปได้ประมาณ 9 กว่ากิโล ตอนนี้มันผ่านมานาน มันเพิ่มมาแค่เป็น 12 กิโลเมตรเท่านั้นเอง แล้วในตอนประมาณปี 90 พวกเขาก็ขุดไปได้ที่ 12.2 กิโลเมตรทำไมมันช้าลงได้ขนาดนั้น ตอนแรกยังได้ประมาณปีละ 1 กิโลเมตรอยู่เลย ตอนนี้ทำไมใช้เวลาประมาณ 6 ปีขุดไปได้แค่ 200 เมตร จาก 12 เป็น 12.2 มันจะยากขึ้นขนาดนั้นได้ยังไงวะ เหตุผลมันเพราะว่าพวกเขาค้นพบว่ายิ่งลงไปลึกขนาดไหน มันก็ยิ่งร้อนและยิ่งขุดยากขึ้นเรื่อยๆ เครื่องขุดที่ตอนนั้นก็กลายเป็นเทคโนโลยีเก่ามากๆไปแล้ว ก็เลยขุดยากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็คอยมีปัญหาคอยพัง คอยค้าง คอยแฮงก์ตลอดเวลาหลังจากเจอความร้อน แล้วก็เจอชั้นใต้ดินต่างๆ ที่มันขุดไม่ผ่านสักทีสรุปแล้วทางโซเวียตก็เลยหยุดแค่ตรงนั้นพอนะครับ ตอนประมาณปี 90 นั่นเอง พวกเขาไม่กล้าไปต่อแล้วเพราะว่ายิ่งใกล้ 15 กิโลเมตรขนาดไหน มันก็ยิ่งร้อนขึ้นเรื่อยๆนะครับ จากการที่เขาคาดคะเนไว้ ตอนที่ไปถึงประมาณ 15 กิโลเมตร อุณหภูมิมันมีสิทธิ์ร้อนถึง 300 องศาเซลเซียสเลยด้วยซ้ำ แต่ว่าสุดท้ายนี้นะครับ ถึงพวกเขาจะขุดไม่ได้ถึงเป้าหมาย 15 กิโลเมตรที่เขาตั้งไว้ แต่ว่าเขาก็ยังชนะอเมริกาจนได้ แล้วก็ชนะทั้งโลกในฐานะผู้ที่ขุดไปได้ใกล้ใจกลางโลกมากที่สุด และยังได้เป็นผู้ค้นพบชั้นใต้ดินชั้นต่างๆ ก่อนที่จะไปถึงใจกลางโลกด้วยสรุปแล้วนะครับพวกเขาขุดได้ประมาณ 12 กิโลเมตร ซึ่งมันอาจจะฟังดูไม่ลึกขนาดนั้น แต่ถ้าใครรู้จัก Mariana Trench นะครับ ก็คือจุดที่ลึกที่สุดของทะเล Mariana Trench ยังอยู่ที่แค่ประมาณ 11 กิโลเมตรเอง ซึ่งอันนั้นมันเกิดขึ้นในธรรมชาติด้วยซ้ำ อันนี้มนุษย์ขุดเองได้ไกลกว่าลึกกว่า Mariana Trench นะครับที่ประมาณ 12.2 กิโลเมตร ก็ถือว่าเป็น achievement ใหญ่อันนึงของโซเวียตเลย เรื่องมันก็มีอยู่เท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้มาถึงจุดนี้นะครับ ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดก็อย่าลืมคอมเมนต์กันได้ หรือถ้ามีคอนเทนต์อะไรอยากนำเสนอก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ได้ข้างล่างเหมือนกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราอย่างเช่นเคย ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย